เส้นทางเสือสุพรรณ เสือฝ้าย ถึงเสือใบ กับเหตุเบื้องลึก เป็นผู้ร้ายแบบไม่ตั้งใจ เฉพาะเสือร้ายที่มีชื่อเสียงในเขตเมืองสุพรรณบุรี และเขตใกล้เคียง หรือที่เรียกกันให้เข้าใจว่า เสือสุพรรณ มีอยู่จำนวนมาก นับแต่เสือสม เสือสัก เสือแพรว เสือพัก เสือหนอม เสือแบน เสือเว้า แต่เสือชื่อดังที่สุด คือเสือฝ้าย เสือมเหสวน เสือใบ และเสือดำ บนเส้นทางของเสือสุพรรณ หลายคนเป็นด้วยความไม่ตั้งใจ อาทิเสือฝ้าย นามเดิม ฝ้ายเพชรนะ เกิดที่บ้านท่าใหญ่ หมู่ที่ห้า ตำบลเดิมบางนางบวช อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี อาชีพเดิมคือทำนา นายฝ้ายเป็นคนสู้คน เคยเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า แต่ถูกกลั่นแกล้งให้ได้รับข้อหาปล้นทรัพย์ พ้นโทษออกจากคุก ก็ถูกหลานเขยลอบยิงปางตาย ด้วยวิสัยนักเลงประเภทฆ่าได้อย่างไม่ได้ สุดท้าย นายฝ้ายกลายเป็นเสือฝ้ายเต็มตัว ก่อนจะถูกหลอกไปวิสามัญฆาตกรรม ที่ป่าช้าในเขตอำเภอวิเศษชัยชาญ ยายเกียรติทรัพย์จีน เผย ตำรวจน่ากลัวกว่าเสือ เสือฝ้ายเป็นพี่แม่ ฉันเลยต้องส่งเสบียงให้ชุม โน่น อยู่ห้วยระแหง ป่าระกำ ป่าไผ่ ป่าตะโกครึ้มไปหมด ตอนส่งเสบียง ต้องเอาโคลนทาตัวไป กรองปราบเขาดักอยู่ เราแกล้งว่าไปหาปลาไหล เป็นเสือปล้นนี้ ไม่มีเงินเก็บหรอก ก็ปล้นเขานะ คนมันมาก แบ่งกันคนละพันคนละร้อย อย่างนั้นสิ ปล้นที แบบรุงรังมาเลย บางทีก็ปล้นเรือ โยงกันไปนอกถิ่นถึงคุ้ม สำเภาชัยนาทโน่น ของเป็นทองเป็นนาค ได้มาขายหมด ที่ร้านใหญ่ยิ้มท่าช้าง ที่นั่นรับซื้อ ไม่รู้จะว่าไง ช่างปล้นจริงๆ มันมาตาย นี่ บ้านเมืองก็สงบ ส่วนเสือใบ นามเดิมคือวันสะอาดดี เกิดในชุมชนลาว ที่บ้านพันตำลึง ตำบลดอนกำยาน อำเภอเมืองสุพรรณ ช่วงหนุ่มๆ ครอบครัวถูกปล้นวัว นายวันบุกฆ่าวัวหัวขโมย เป็นการแก้แค้นถึงถิ่น เสือใบเป็นสมุนคู่ใจของเสือฝ้าย เมื่อชุมโจรสุพรรณถูกปราบกระเจิง ตัวเองหนีรอด แต่ไปถูกจับที่จังหวัดกาฬสินธุ์ เสือใบใช้ชีวิตในบางขวางนานเกือบสิบเจ็ดปี เมื่ออายุเจ็ดสิบหกปี หันหน้าเข้าวัดเป็นมัคคทายก อยู่ที่วัดพันตำลึง พร้อมอดีตถูกฝัง ไม่มีการพูดถึงโดยสิ้นเชิง เสือมเหสวน บุตรนายฉัตร นางตลับ เพรีวงศ์ บิดาเป็นผู้ใหญ่บ้านเขาดิน หมู่ที่เจ็ด ตำบลนางบวช อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี อดีตของเสือมเหสวน เคยผ่านสงครามอินโดจีน ก่อนบวชเป็นพระถึงสองพรรษาที่วัดท่าช้าง กระทั่งเกิดเรื่องร้ายในครอบครัว ผู้ใหญ่ฉัตรผู้เป็นบิดา ถูกหมื่นชนนิยมยิ่ง กำนันตำบลทุ่งคลีลอบยิง ตัวเองต้องหนีตาย หลบซ่อนหลายจังหวัด กระทั่งเข้าสังกัดกับชุมเสือฝ้ายในที่สุด ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เสือมเหสวน เข้ามอบตัวสู้คดี แต่ไม่มีโจทก์ชี้ตัว กระนั้น ยังต้องโทษติดคุกนานกว่าสามปี เมื่ออายุแปดสิบหกปี ทำมาหากินสุจริต ในวิถีทางเกษตรกร ที่บ้านไพรนกยูง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ความในใจของมเหสวน ไม่จำเป็นไม่ปล้น เสือดำ มีนามเดิมว่า ดำสราคำ บุตรกำนันผา บ้านดอนมะเกลือ ตำบลป่าสแก อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เสือดำเป็นนักเลงมาตั้งแต่หนุ่ม กระทั่งเส้นทางชีวิต หักเหไปยังชุมเสือพรหม แห่งบ้านหนองยาปร่อง อำเภอสามชุก เมื่อเสือพรหมตาย เสือดำก็รับหน้าที่หัวหน้าต่อ โดยตั้งชุมใหญ่ที่ไร่อ้อย ใกล้ๆวัดขวางเวรุวัน ตำบลป่าสแก กองโจรเสือดำ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยเครื่องแบบสีดำสนิท สวมหมวกปีก ขี่ม้า คาดเข็มขัดปืน เป็นชุมโจรที่ไม่กล้าขึ้นกับเสือฝ้าย ครอบครองอาณาเขตฝั่งตะวันตกของแม่น้ำท่าจีน ไปจนถึงอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี เสือดำไม่เพียงเป็นเสือร้าย ยังเป็นนักเลงฝิ่นขาใหญ่เจ้าประจำ ที่โรงฝิ่นหน้าวัดป่าสแก จึงเป็นเหตุให้ถูกลอบไปฆ่าที่บ้านหนองโสน ตำบลเลาขวัญ ปิดตำนานตัวเองเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว เรื่องราวในบางเสี้ยวชีวิตเหล่านี้ ถือเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ เป็นอมตะตำนานที่มีคุณค่าคู่ควรต่อการบันทึก และคงไม่ใช่ความบังเอิญอย่างแน่นอน ที่เรื่องราวดังกล่าวนี้ จะถือเป็นรอยต่อแห่งประวัติศาสตร์สยาม ที่น่าสนใจอย่างยิ่ง